สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่สองของการหาปริมาตรมากสุดของพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมที่บรรจุในทรงกลมนะพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมบรรจุในทรงกลมสีเขียวตัวนี้ ทรงกลมสีเขียวนะทรงกลมรัศมี R ตัวใหญ่เนี่ย ฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี เนี่ย ให้ M เป็นระนาบที่ผ่านจุด เอ บี ซี ดี พระระนาบ M ตัดกับทรงกลมสีเขียวตัวนี้ก็รอยตัดก็เป็นวงกลมเรียกชื่อกันนิดนึง วงกลมผ่านจุด A B C D A B C D เป็นรูปสี่เหลี่ยมแนบในวงกลมพื้นที่มากสุดเกิดตอนที่ A B C D เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ไปดูข้อพิสูจน์ในคลิปหมายเลขหนึ่งร้อยห้าสิบหก โดยไม่สูญเสียสาระสำคัญของกรณีทั่วไปเราสามารถสมมุติให้ A B C D เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลย เพราะว่าเราอยากได้ปริมาตรมากสุดของพีระมิด O เป็นจุดศูนย์กลางของทรงกลมรัศมี R ตัวใหญ่ โอ เอฟ กับ โอ เอ ก็มีค่าเท่ากับ R ตัวใหญ่เนี่ย สมมุติตัวแปรกันนะสมมติตัวแปร เอ อี สมมติตัวแปร เอ บี ก็ได้ในที่นี้ขอสมมติตัวแปร เอ บี เป็นตัว x E เป็นจุดกึ่งกลางของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส เพราะฉะนั้นเส้นตรงที่ผ่านนะ เอฟ โอ อี ก็ตั้งฉากกับพื้น เพราะฉะนั้น เอ โอ อี เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก โอ เอ โอ เอฟ เท่ากับ R ตัวใหญ่นะ อี เอฟ เท่ากับ ความสูงของพีระมิด เอ บี บี ซี ก็ด้านของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยให้เป็น x โอ อี ตัวนี้ก็ความสูงทั้งหมดลบทิ้งด้วยรัศมี R ตัวใหญ่ โอ อี ก็ h ลบ R ตัวใหญ่ E เป็นจุดกึ่งกลางของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ย อี เอ บี เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะเพราะเส้นทแยงมุมตัดกันแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันตั้งฉากด้วยเนี่ย และตอนนี้ เอ บี คือ x สามเหลี่ยมมุมฉาก O A E นะ โอ เอ กำลังสองเท่ากับ เอ อี กำลังสองบวก โอ อี กำลังสอง โอ เอ คือ R ตัวใหญ่นะ โอ อี คือ H ลบ R เพราะฉะนั้นได้ เอ อี ละนะ เอ อี เท่ากับ R ใหญ่กำลังสองลบนะ H ลบ R ทั้งหมดกำลังสองกระจายจัดรูปได้เป็น สอง คูณ R ใหญ่ลบ H คูณด้วย H ตัวนี้ สามเหลี่ยม อี เอ บี เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก เอ อี เท่ากับ อี บี แล้วก็เรารู้ว่า เอ อี กำลังสองคือ สอง อาร์ ลบ H คูณด้วย H ตัวนี้ เอ บี กำลังสองเท่ากับ เอ อี กำลังสองบวก บี อี กำลังสองแต่สองตัวนี้มันเท่ากันอันเพราะฉะนั้น x กำลังสองก็กลายเป็น สอง h คูณกับ สอง อาร์ ลบ h ปริมาตรของพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมนะหนึ่งส่วนสามพื้นที่ฐานคูณสูง พื้นที่ฐานก็ x กำลังสองเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยความสูงก็ h ตัวนี้ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะปริมาตรเป็นฟังก์ชันของความสูง วี เอช แล้วนะได้ตัวนี้ละการหาค่าสูงสุดของปริมาตรนะเลือกทำได้ สอง วิธีนะใช้แคลคูลัส ความรู้นักเรียนม.ปลายนะ วี เอช อนุพันธ์อันดับที่หนึ่ง กระจายสูตรแยก factor เนี่ยอนุพันธ์เป็นศูนย์เกิดตอนที่ลบ สี่ อาร์ บวก สาม เอช เท่ากับศูนย์ความสูงก็กลายเป็น สี่ อาร์ ส่วนสามในช่วงนะ r ถึง สี่ อาร์ ส่วนสามฟังก์ชันเพิ่มบนช่วง สี่ อาร์ ส่วนสามถึง สอง อาร์ ฟังก์ชันลดตำแหน่งนี้ก็กลายเป็นสูงสุดสมบูรณ์ปริมาตรมีค่ามากสุดเกิดตอนที่ความสูงเท่ากับ สี่ อาร์ ส่วนสาม ปริมาตรมากสุดมีค่าเท่ากับ หกสิบสี่ ส่วน แปดสิบเอ็ด อาร์ กำลังสามต่อไปการหาปริมาตรมากสุดใช้ความรู้สมการค่าเฉลี่ยเลขคณิตเลขาคณิตฟังก์ชันตัวเดิมเลยนะเทคนิคการจัดรูปอันนี้ลบ h นะแล้วก็ h ส่วนสอง h ส่วนสองเดี๋ยวปลายทางมันจะหักล้างกันข้างล่างสี่คูณสองคูณสี่ได้เท่าเดิมของสามชิ้นคูณกันถอดรูทสามยกกำลังสามได้เท่าเดิม โดยอสมการค่าเฉลี่ยเลขคณิตเลขาคณิตนะ ตัวนี้ก็น้อยกว่าหรือเท่ากับนะสามตัวนี้บวกกัน สามตัวนี้บวกกัน ความสูงหายไปละนะเหลือ สอง อาร์ ใหญ่ส่วนสามเพราะฉะนั้นปริมาตรมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ หกสิบสี่ ส่วน แปดสิบเอ็ด อาร์ กำลังสามอสมการค่าเฉลี่ยเลขคณิตเลขาคณิตเป็นจริงเป็นเท่ากับเมื่อไหร่เกิดตอนที่ ความสูงส่วนสองเท่ากับ สอง อาร์ ลบ h แก้สมการแล้วก็ได้ว่าความสูงเท่ากับ สี่ อาร์ ส่วนสามอันนี้คือปริมาตรมากสุดปริมาตรมากสุดเกิดตอนไหนเกิดที่ความสูงเป็น สี่ อาร์ ส่วนสามปริมาตรมากสุดเกิดตอนไหนเกิดตอนที่พื้นที่ฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส นะพื้นที่มีค่าเป็น สิบหกส่วนเก้า อาร์ กำลังสอง ยังมีอีกนะหลายวิธีนะก็ติดตามคลิปต่อไปสวัสดีครับ